ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดอะคาช่องของคนรักยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหาร วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่น่าจับตามองที่สุดของโลก ที่กำลังกลายเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทยในปี 2026 นั่นก็คือ Saab JAS-39E Gripen รุ่นที่นั่งเดียวหรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า Gripen E เครื่องบินขับไล่ Gripen ของประเทศสวีเดน ได้รับการพัฒนาจากบริษัท Saab โดยรุ่น JAS-39E ถือเป็นรุ่นปรับปรุงล่าสุดที่ถูกออกแบบมาให้รองรับสงครามสมัยใหม่ในศตวรรษที่ 21 มีประสิทธิภาพสูงเทียบชั้นเครื่องบินขับไล่ยุค 4.5 หรือแม้แต่บางด้านเทียบได้กับเครื่องบินยุคที่ 5 เลยทีเดียว ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดทางเทคนิคและบทบาทของ Gripen E ในกองทัพอากาศไทยเรามาดูที่จุดเริ่มต้นของโครงการนี้กันก่อน กริพเพนมีรากฐานมาจากความต้องการของกองทัพอากาศสวีเดนในยุค 1980 ที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ที่สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งโจมตีภาคพื้นดิน ต่อต้านภัยทางอากาศและลาดตระเวนซึ่งต่อมาในปี 1988 ก็ได้มีการบินทดสอบครั้งแรกของ JAS-39A ก่อนจะมีการพัฒนาต่อเนื่องจนมาเป็นรุ่น C D ที่ไทยจัดหาเข้าประจำการในช่วงปี 2011 แต่ในปี 2026 นี้จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือการเข้าสู่ยุคของ JAS-39E รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับขีดความสามารถขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ AESA รุ่น Raven ES05 ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ GaN เครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่สามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายแบบ NetworkCentricWarfare ได้อย่างเต็มที่ ประเทศไทยมีแนวทางเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพอากาศ โดยการวางเป้าหมายที่จะจัดหาเครื่องบินขับไล่ที่สามารถตอบสนองภัยคุกคามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่ง Gripen E เป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักโดยต่อยอดจากความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงที่ดีกับประเทศสวีเดน และความเชี่ยวชาญของไทยในการใช้งานรุ่น C D มาแล้ว เรามาเข้าสู่รายละเอียดทางเทคนิคของ JAS-39E Gripen รุ่นที่นั่งเดียวกัน เริ่มจากโครงสร้างและเครื่องยนต์ Gripen E มีลำตัวยาวประมาณ 15.2 เมตร ระยะปีกกว้าง 8.6 เมตร และน้ำหนักบรรทุกสูงสุดกว่า 16,500 กิโลกรัมขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ GEF C14G ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนทรงพลัง ให้แรงขับมากถึง 22,000 ปอนด์ทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค 2 หรือประมาณ 2,470 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และไต่ระดับความสูงได้มากกว่า 16,000 เมตร ในส่วนของเรดาร์นั้น Gripen E ติดตั้งเรดาร์ Raven ES05 แบบ Active Electronically Sky Array หรือ AESA ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ระยะไกลกว่า 160 กิโลเมตร มีความสามารถในการติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และยังสามารถติดตามเป้าหมายในทุกสภาพอากาศ รวมถึงการใช้คลื่นที่มีความถี่แปรผันยากต่อการถูกรบกวนหรือถูกตรวจจับ นอกจากนั้นยังมีระบบ Infrared Search and Track IRST ที่สามารถตรวจจับความร้อนจากเครื่องยนต์ของเครื่องบินข้าศึกได้โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์ ลดความเสี่ยงในการถูกตรวจจับจากศัตรู ถือเป็นเทคโนโลยีล้ำยุคที่สำคัญในยุทธวิธีทางอากาศ ในด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Gripen E ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติการในสภาพแวดล้อมสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนได้ โดยมีระบบเตือนภัยล่วงหน้าระบบป้องกันตัวอัตโนมัติ และระบบรบกวนเรดาร์ศัตรูแบบดิจิตอล RF Memory Jammer รวมถึงการใช้เทคโนโลยี GaN แกลเลียมไนไตรด์ที่ให้ประสิทธิภาพการส่งสัญญาณสูงในขนาดที่เล็ก สำหรับระบบอาวุธนั้น Gripen E รองรับการติดตั้งอาวุธที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศแบบระยะสั้นเช่น IRIST หรือ AIM-9X และแบบระยะไกลเช่นเมตอร์ซึ่งเป็นอาวุธปล่อยที่มีเทคโนโลยี ramjet ให้ระยะยิงไกลกว่า 150 กิโลเมตรพร้อมด้วยความสามารถในการเล็งเป้าหมายเกินระยะมองเห็น Beyond Visual Range ในด้านภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน Gripen E สามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีเช่น GBU-49 GBU-39 Small Diameter Bomb รวมถึงจรวดอากาศสู่พื้นอย่าง AGM 65 Maverick หรือแม้แต่จรวดร่อนล่องหนแบบ Taurus KEPD 350 ที่มีระยะทำการกว่า 500 กิโลเมตร ในด้านระบบเชื่อมโยงข้อมูล Gripen E รองรับการทำงานร่วมกับระบบควบคุมบัญชาการแบบ NetworkCentricWarfare ทั้งแบบ NATO Link 16 หรือแบบเฉพาะของสวีเดนทำให้สามารถปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินอื่น UAV หรือแม้แต่เรือรบได้อย่างไร้รอยต่อ เพิ่มขีดความสามารถในการรับรู้สถานการณ์ Situational Awareness อย่างมาก มาถึงประเด็นสำคัญคือความเหมาะสมกับประเทศไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศผสมผสานทั้งภูเขา ป่าไม้และทะเลแนวคิดของกองทัพอากาศไทยคือการมีเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัว บำรุงรักษาง่ายประสิทธิภาพสูงและต้นทุนการใช้งานไม่สูงเกินไป ซึ่ง Gripen E ตอบโจทย์ครบทุกด้าน นอกจากนี้การที่ไทยมีประสบการณ์ในการใช้รุ่น C D มาก่อนยังช่วยลดภาระการฝึกและสร้างระบบสนับสนุนทางโลจิสติกได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีศูนย์บำรุงรักษา MRO ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และระบบควบคุมอากาศยาน ARI AEW และ C ที่ทำงานร่วมกันได้อย่างเต็มที่ ในปี 2026 การเสริมเขี้ยวเล็บให้ฝูงบิน 701 หรือ 702 ด้วย Gripen E จึงกลายเป็นแผนยุทธศาสตร์ที่สำคัญ โดยอาจมีการเปลี่ยนถ่ายจากรุ่น C D มาเป็น E อย่างค่อยเป็นค่อยไปหรือแม้แต่การใช้ร่วมกันในช่วงแรก เพื่อให้การปฏิบัติภารกิจไม่สะดุด ความได้เปรียบของ Gripen E ยังอยู่ที่ต้นทุนการใช้งานที่ต่ำ โดยมีค่าใช้จ่ายในการบินต่อชั่วโมงเพียง 4,700 ดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าเครื่องบินยุค 5 อย่าง F-35 ที่มีต้นทุนเฉลี่ยราว 36,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง และยังใช้เวลาในการเตรียมพร้อมสำหรับบินใหม่ Turnaround Time ต่ำกว่า 10 นาที เครื่องบินกริพเพนยังออกแบบให้สามารถใช้ถนนเป็นรันเวย์ชั่วคราวได้ในกรณีเกิดสงครามหรือสนามบินหลักถูกโจมตี ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นและเหมาะสมอย่างมากกับการป้องกันประเทศในยุคที่ภัยคุกคามมีหลายรูปแบบ ในมุมของยุทธศาสตร์ภาพใหญ่การที่ไทยมีเครื่องบิน Gripen E ในปี 2026 ยังช่วยให้เกิดการถ่วงดุลในภูมิภาค โดยเฉพาะในบริบทของความเคลื่อนไหวทางทหารในทะเลจีนใต้ อินโดจีน และพื้นที่รอบอาเซียน ซึ่งการมีขีดความสามารถแบบ Network Centric และระบบอาวุธล้ำสมัยจะช่วยให้ไทยคงอำนาจการยับยั้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสรุปแล้ว Saab JAS-39E Gripen คือการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยอย่างแท้จริงในปี 2026 ด้วยประสิทธิภาพที่สูงความคล่องตัวต้นทุนต่ำการซ่อมบำรุงง่าย และสามารถปฏิบัติการร่วมกับระบบอาวุธอื่น ๆ ได้อย่างไร้รอยต่อ Gripen E จึงเป็นมากกว่าเครื่องบินขับไล่ทั่วไป แต่คือเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำหรับไทยในศตวรรษที่ 21 หากคุณชื่นชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเดอะคาของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ